ด้วยความที่กินเป็นปกติทำบ่อย แล้วก็เป็นเมนูที่แบบเวลาไป ออกแคมป์ที่เราชอบไปอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็จะใช้เป็นเมนูแบบเพราะด้วยความที่ มันง่ายเครื่องปรุงน้อยวัตถุดิบน้อยอะไรเงี้ยถ้าแนะนำก็จะเป็น ข้าวผัดมันเนื้อ แล้วก็ข้าวหน้าเนื้อแล้วก็ข้าวหน้าเนื้อย่างน้ำปลา สามตัวนี้จะเป็นแบบ signature ที่แบบขายดีแล้วก็คนสั่งเยอะอยากให้คนลองกินแบบสเต็กที่แบบเนื้อเนื้อจริงๆไม่ได้แบบมีซอสไม่ได้มีมันบดไม่มีแบบสลัดอะไรเงี้ยแล้วก็จะใช้เนื้อ picanha ทุกจานเลยใช่ครับเพราะเนื้อส่วนที่ทำสเต็กก็คือจะเป็นแบบ ribeye striploin เป็น prime cut ล้วนๆแล้วก็เราไปเลือกเองถ้าเกิดแบบเนื้อไม่สวยอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยเอามาเท่าไหร่